สวัสดีจ้า FC ฝั่งไทยฝั่งเอเชียฝั่งยุโรป มื้อนี้พี่อำพรสิพาพี่พาน้องมาเบิง บักสีดาพี่อำพรปลูกได้2 เดือนพี่น้อง มันออกหน่วยให้พี่อำพรกินแล้วพี่น้องจ้าพี่น้องจ้าจะเบิงต้นมันพี่น้องเตี้ยๆหนึ่งพี่น้องเบิงเบิง แค่นี้เองจ้าต้นมันมันออกหน่วยให้พี่พรกินนะจ้ะพี่น้องจ้า ปลูกได้2 เดือนพี่น้องปลูกได้2 เดือนจะเบิง มันออกหน่วยหนึ่งกระดอกมันพี่น้องเดี๋ยวมันก็ติดหน่วยนะพี่น้องเนาะ ที่แรกพี่อำพรบ่เชื่อเด้ เขามาขายต้นเนาะพี่อำพรว่า บ่เคยปลูกแต่มักกินบักสีดาพี่น้องพี่อำพรมักกินฝรั่งนะจ๊ะเนาะ เพิ่นก็เลยว่าลองเอาไปปลูกสิว่าซั่นเอากิมจูว่าซั่นไปปลูก มันบ่มีเม็ดบอกเขาว่า แต่พี่อำพรยังบ่ได้กินพี่น้องมันกำลังออกหน่วยให้พี่อำพรเนี่ย มันกำลังใหญ่นะพี่น้องเนาะ แซ่บเด้พันธุ์นี้พี่น้องจ้า หวานกรอบนะจ๊ะเนาะ พี่อำพรก็เลยอยากเอามา ให้ FC ทุกท่านเบิ่งนะจ๊ะเนาะว่า มันจริงไหมปลูก2 เดือนได้กินพี่น้องเนี่ย ได้กินอีหลีคือจังเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ พี่อำพรก็บ่ค่อยได้ดูแลมันปานใดเด้พี่น้องพี่อำพรมาปลูกทิ้งไว้ ก็ได้กินพี่น้องปลูกหลังบ้านแม่จะว่า นี่หน่วยแรกนะจ๊ะเนาะหน่วยแรก ภาคภูมิใจมากนะจ๊ะเนาะปลูกฝรั่งกิมจูเนาะได้กินนะพี่น้องเนาะ ปลูก2 เดือนนะพี่น้องเนาะก็ได้กินแล้วนะจ๊ะเนาะ พี่อำพรเอามาทดลองจ้าเอามาทดลองปลูกเบิ่งนะพี่น้องเนาะ เขาว่าปลูกง่ายก็ง่ายอีหลีพี่น้องจ้าพี่อำพรมาเอามาใส่ ไว้ก็ได้กิน มาทิ้งไว้ ขุดขี้ดินถมก็ได้กินแล้วพี่น้องจ้าเบิ่งมันขึ้นในพี่อำพรพี่อำพรบ่ค่อยได้ดูแลปานใดเด้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง เบิ่งหน่วยมันนะจ๊ะเนาะ บ่ได้สูงเด้อพี่น้อง ต้นค่าคืบนี่แม่ ก็ได้กินแล้วพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋าคลิปนี้พี่อำพรก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะนะจ๊ะเนาะ พาพี่พาน้องมาเบิง ฝรั่งกิมจูกับพี่อำพรนะจ๊ะเนาะ คลิปนี้พี่พรก็ กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่อำพรนำแน่นะจ๊ะเนาะ บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย